บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องนะครับดังไฟ โอ้ยคักหลายอีสานบ้านเฮานะครับ ดังไฟลุกบึ้มๆเลยบาดในครัวดักแด้ครับ แม่ปีนะครับกำลังคั่วดักแด้ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อแลงสู่ขู่สู่คนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดักแด้งามๆเนาะแม่เนาะ
เนียน
ใหม่ๆเลย
เนียนนะ
ขัวดักแด้ครับพี่น้องครับเอา พูดน่ะไฟจังได๋มาลุกคักแท้
อืม
นี่บาดนี่ คักขนาดเลยพี่น้องขัวดักแด้ครับยามมื้อแลงครับใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
เนียน
ใส่รสดีใส่เกลือ ขัวดักแด้ครับพี่น้องยามมื้อแลงครับมาเด้อมาเด้อ เงินพ่อโต้งไม่ปีมื้ออื่นอีพ่อว่าสิพาไปว่านแหว่าซั่นเดี๋ยวไปถามอีพ่อก่อน มื้ออื่นว่านแห โอ้ใส่เข่าแล้วทั้งนี่
ใช้เขาแล้ว
<laughs> อ้าเถอะ
ครับเออ
ใส่เข่าไหม
เขาไม่ อ้วนเย็นๆสวัสดีครับ
นี่พ่อโต้งใส่เข่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มามามื้อ
มื้ออื่น มื้ออื่นยังก่อน
มื้อผ้าวานแหกินก้อยปลา
อยู่ข้างน้องเลยเนาะพ่อ
กลางหนองเลย
น้องใด
กลางหนองเขานี่ละ
น้องเฮานี่เนาะ
นี่ละ
เอาละครับพี่น้องมื้ออื่น
ยังเขาเดินเดินนี่ละดังไฟขึ้นซะเราผู้มักเผามักกี้ก็เผาไป
เสียออกทัก เสียออกทักมาแล้วเด้ แม่นแม่นเสียออกทักมาแล้วเด้เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเพิ่น <laughs> เฮ็ดหยังกินก่อนทั้งนี่
เออเดี๋ยวออก อันนี้ก็ที่อ้อมเนี่ย
โอ้ออมเนื้องัว
อ้อมเนี่ยว่า
ใส่บักเขือใส่บักแข้ง
ใส่บักเขีย
อาดใบบักกูด
ใส่ผักหอมบักกี้
ใบบักกูดหรือใบบักเวอร์เนี่ยมันก็ใหญ่แต่นี่ปุ้ย
ใบใบกูดใบกูดมันสมบูรณ์งาม
สมบูรณ์ดี มืออื่น นะครับมืออื่น
คักๆเลย
ลงหนองว่าซั่นพ่อโต้งว่าสิว่านแห ปลา
เพราะว่าเขา
ส่วนมากปลาหยังพ่อ
มันมีปลาคูแนวละปลาน้ำท่วมมีคูแนวละ
โอ้น้ำมันไหลหวดเนาะมันก็มาอยู่ในหนองเฮา
แมน
เอาขวเนื้อก่อนบัดนี่
น้ำมันท่วมมันอยู่ มันมีอยู่มีปลาดุกปลาคอปลาขาวปลาสอย
อืม ปลาขาว ครับครับ
ปลา กดปลาแยงนี่หมดละ
หลายปลาอยู่
แมน
เอาสั่นมื้ออื่นเนาะประมาณเที่ยงบ่ายนี่ล่ะ
ฟุกฟุกก็ที่ได้กินปลาเอียงอ่ะ
ปลาโต
ปลาบึก ปลาบึกมันมีอยู่
<laughs> โอ้ปลาบึกนี่มาเฮ็ดคือจังเฮาเฮ็ดมื้อนั้นนะพ่อ
แม่นอันปลาบึกมันมันมันมีอยู่ ว่างอันช่วงอัน ว่างว่านเขาต้นน้อยๆยุ่นมาใส่เบ็ดเบิ่งมันถือ
อืม ปลาบึกอ่ะ
โตซ้ำซ้ำบีแข้งเนี่ยที่โตประมาณโลนึงนี่ล่ะ
เฮ็ดจุ่มคือจังเฮาเฮ็ดมื้อนั้นนะพ่อ
แต่ว่าพอปานนี้มันถึงนี่ซ้ำใด
แม่นบ่
ถึงเบ็ดแล้วก็ปล่อยลงคือเก่าหั่นล่ะ
แสดงว่ามีอยู่ซั่นเนาะปลาบึกเนาะ
แม่นเพิ่นมาปล่อยบึงว่าหั่นล่ะ
ครับ เอาเดี๋ยวมื้ออื่นจะไป
หมู่เขาเจ้าก็ได้ตัวใหญ่อยู่ได้ล่ะว่างว่างเขาเจ้าลงป่าว่าหั่น
ครับมื้ออื่นจะเบิ่งนำกัน
มันได้ แม่นเพิ่นจังเบิ่งหาเที่ยมัน
อืมหาเทื่อหมัน
หาเที่ยมันไปถือ
เพราะว่า บ่ได้ไปไส
แม่น
พอดีละมื้ออื่นว่านแหกับพ่อโต้งเสียออกก็ว่าสิมาพ่อใหญ่พนมสิมานำอยู่ดอกเบิ่งทรง <laughs> ไปครับไปไปเพิ่นว่า
โย่
<laughs> โย่ลูกชายหลาพ่อใหญ่โต้งเอา คักแล้วมื้ออื่นนี่สุดยอดแล้วบัดนี่ วัดขั่วดักแด้ไหม หอมหอดหมดเลย ปาดโตคนน่ะสุกไปนี่
บ่
อืมอืม ใส่เกลือไปเนี่ย
ยัง
ซัพพอร์ตเถอะมันโมนัว
เดี๋ยวไปเอาขึ้น
มาเดี๋ยวลูกคนถ่า ผงชูรสนำ แต่ว่าอัน ดักแด้นี่ขั่ว ซื่อๆนี่ก็แซ่บเลยได้พี่น้อง โอ้น้ำขั่วดักแด้นี่ เออเออเออฮ้อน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 โชว์คักขนาดเลยบาดพี่น้องเอ้ย ลวดดวงดวงเลย
ซอสฝาเขียวใส่จักหน่อยแน่ค่ะมันใส่ผงชูรสหลายซอสฝาเขียว
ใส่หยังก็แม่ เอาติเอาซอสใส่เอาซอสใส่ เออ
พอแล้ว
เอาโอเคคนตัวบัดนี้อีแม่เราใส่ผงชูรสแล้วแล้ววะก็เลยใส่ซอสหน่อยนึงให้มันหอม ปาดโถ เมนูหากินยากได้ดักแด้บ้านเฮา ดักแด้บ้านเราดักแด้แบบว่าสาวใหม่ๆหอมๆนี่พี่น้อง บ่คือดักแด้ทอดได้ดักแด้ทอดมันสิเป็นกรอบๆอือเอ้ยเอาแม่ได้การแล้วแม่บัดนี้
เอาซิมซิมซิม
ซิมอีกแล้ว
ซิมซิม
ปรุงแล้วว่างั้นเนาะ
แม่น
เออเออเนาะอืม
นัวไป
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอยู่ติ
เออ
นัวบ่
โอ้ เอานัวนัว
นัวแล้วนัวแล้วอ่ะมันเป็น
โอ้ ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาว่างใส่ละเฮา เอาบาดนี่คักแล้วบาดนี่
อืมนัวนัวนัว
อืมนัวแล้วใส่เกลือมันต้องนัวแล้วตัวใส่เกลือเพิ่มอีกว่าหันพี่น้องเอ้ย ใส่แต่ซอสมันบ่มันบ่อันนี้ดิ
มันบ่ปานใดเนาะ
อืม เอาคั่วดักแด้ โปรตีนล้วนๆเลย อ้าโถงามขนาด มา เสียงรถผู้ใดล่ะมาเด้อ อึบอืมเอา เดี๋ยวอีพอกำลัง ขัวซีนมาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่านั่งห่อนอยู่เลย อืมนี่มันจังแม่นบัดนี้ใส่เกลือเข้าไปคือเลยบัดนี้ ดักแด้สดๆใหม่ๆพี่น้องหอมดีขนาดเลย ขัวใส่ตะไคร้กับใบมะกรูด บ่แม่นทอดนะพี่น้องขัวเอาเด้เนี่ย เหลื่อมๆนี่บ่แม่นหยังเด้น้ำมันบ่แม่นน้ำมันพืชเด้น้ำมันออกจากดักแด้เด้เนี่ย อืมตัว อืม
เอา
อืม อืมนัวละแม่บัดเนี่ย
เดี๋ยว เอานี่ออกมาทะ
อืมตะเลยพอข่อย เจียว
แก้ว ขาดบ่ได้คือแก้ว
เจียวขาดบ่ได้
ทุก
โอ้ยผักเพิ่นปลูกเองอะ
ตัดออร์แกนิก
ผักเพิ่นปลูกเอง ผักปลอดสารพิษ มายุบกับดักแด้นี่จ้ำเจียวนะคือสิเข้ากันดี ผักปลอดสารพิษแม่ปีปลูกเองนะครับ เอาเข้ากันหนึ่งสุกใหม่ๆพอตรงทรายว่างหัน มื้ออื่นเพิ่นสิพาไปว่านแหมาเด้อมาเบิ่งว่านแหเด้อมื้ออื่นนี่เด้อโอ้สีแหล่ๆนี่ก็มีบัดนี่
นี่
งามคักมื้ออื่นสิไปไล่สด
สีแหลงแห่งงามคักเด้ออยู่นี่
อยู่สวนผัก มื้ออื่นไปไล่สดอยู่สวนผักเทื่อมีพี่น้องเพิ่นอยากซื้อไปสำนักงาน
แมน เนาะ
เนาะเทื่อมีคนเหมาให้
แมนทึ่งมะเขียวทึ่ง
พอได้ค่าน้ำค่าไฟ
แมน
มื้ออื่น
จ้า
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิไปไล่สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผักอีแม่งามๆซอยได้เด้อซอยซื้อน้ำอีแม่ได้เด้อมื้ออื่นเนี่ยแล้วจัดร้อยสิไปไล่สดดอกนะครับมีผักหยังแหน่เทื่อเพิ่นอยากซื้อให้
ดูแล้ว
ทีมงานครัวนะครับทีมงานครัวเฮา
ดูแล้ว
นะครับของเพชรลำเพื่อนนี่แหละนะครับเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากสั่งเนาะพอตรงแม่ปีนะครับเหมาผักให้อีแม่แน่จังซี่นะครับสิพาไปเบิ่งสวนเลยมื้ออื่นนะครับสวนผักเทื่อเพิ่นซื้อข้าวครัวเพชรลำเพื่อนเฮาเด้อืมเอามาอีกแล้วบาดนี่ป๊อดโธ่ออมเนื้ออีพอป๊อดโธ่
ใส่
ออกเอ้ยออกเอ้ยมาเด้อออกเอ้ย
ออกมาแล้ว
<laughs> เห็นน้ำกินขึ้นพอแต่บอกออกพูดน่ะมึงตีล่ะป๊อดโธ่มามาพ่อมามาแม่มาอืมพูดน่ะออมเนื้อติดมันพี่น้องเอ้ยมันก็สุดยอดเลยเนื้อติดมันเนี่ย
เอานี่
เนื้อผักซี่
นี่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 
ปาดใส่บีพร้อมอยู่ติ
ใส่ด้วยมันจะ
เอาแล้วแต่พอใส่ละเอาเลยเลย
สูแดงใส่หรอก
แต่บาเทใส่คอยด้า
นั่น
นั่น
เออแบ่งใส่ถ้วยเอาว่าซั่นผู้ลางคนบ่มัก
ไปตัก ไปตักออกใส่ถ้วยกัน
หอนขนาดนี้
เด้
อ่ะตัก
อืมเอาแบ่งออกไว้ซะนะ
มันสี
แบ่งใส่บีตั้งหากซะนะ
มันสีลวก
อืม
มันสีลวก
บ่มักขม
อืม
นั่นนี่มันหอนแห้งพุด
บ่มักขม
แม่นแม่นมาพี่น้องมากินข้าวกับพ่อโต้งแม่ปีนะ
มา
เด้อ
ครับมื้ออื่น
ครับมา
จ้ามาเด้อ
สิมื้ออื่นสิพาไปไล่สดเบิ่งสวนผักอีแม่เทื่อมีพี่น้องเพิ่นพอดีล่ะเขาสิได้
มากินก้อยปลาน้ำมูอยู่ใกล้ๆ
เนาะมื้ออื่นเนาะมาก้อยปลาพอดี
ผู้ใดอยู่ไกล มามาก้อยกินก้อยปลาได้กินแท้ๆ
คุณไง
บ่แม่นหยังได้สิพาไปเบิ่งผักมื้ออื่นนี่บ่แม่นหยังเพราะว่า
ต้นเดียวเด้อจ้านี่
เพราะว่าเฮาสิได้ออกลำ
แมน
บัดนี้เทื่อพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยอันซื้อให้แม่ครัวนี่เอาไปให้ทีมงานกินแน่นี่
แมน
เหมาให้แน่แม่ปีจังซี่นะ
กรอบกรอบ
เนาะ
แซ่บจ้า
เออๆเอามื้ออื่นจังว่ากัน
มากินข้าวพี่น้องมากินข้าว
แต่ว่าตอนนี้กินข้าวก่อนครับพี่น้องครับพ่อโต้งแม่ปี
มามาครับมา
มาเด้
จันหลอย
อมาเด้อจ้า
ครับครับครับ
นะครับมาเด้อมาเด้ออันออมเนื้อพ่อโต้งขัวดักแด้ไม่ใช่ปีมานี่มาจวดนี่มาบาดนี้พี่น้องครับมาเด้อมาเด้อ
มาครับมา
<laughs> รถผู้ใดล่ะมาเด้อกินข้าวเด้อมามามาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนี่ขออนุญาตตั้งขากล่องใส่เลยพี่น้องกินข้าวปกติแต่ละคลิปนี่บ่ค่อยได้ตั้งขากล่องใส่จังซี่มาสิมาสดสู่พี่น้องเบิ่งออม
ตัวน้ำมันตัวมาเลยละบาด
ออมเนื้อ
ฮ้อนฮ้อนอีหลี
สดร้อนๆเทื่อมันสวงไข่
โอ้
<laughs>
มัน
โอ้
ฮ้อนอีหลี
บ่เป็นของข่อยเด้อ
ห้องคัก
อืมอืมอืม
ห้องคักทำนะ
โอ้กินตัวนี้
ผักงามๆผักปลอดสาร
เกลือไม่พอนะ
บ่
อืม
บ่ผงชูรสใส่นะ
เข้ม
ได้การอยู่ คนเป็นไข่บ่จักรสชาติดอก
อืม
มันค่อยเยอะมันค่อยเยอะ
พอดี นี่ครับออมเนื้อ <coughs> โอ้ยเนาะ
กินต้มปลาไหลอ้อมปลาไหลบัดนี้
ว่าเมียมัน
บัดนี้อ้อมเนี่ยแต่บัด เอาไอ้ก่อน
โอ้ยยังสิแล้ว ผักก็จะมันงาม พูดนะ เอ้ยเบิ่ง
อืมที่มันแบบแดดมันเป็น มันดีเลยมั้ย
อือหือ
อืม
อืมแซ่บแซ่บ ดักแด้ก็พูดนะ
รออยู่รอใจกันนะ
อืม
เดี๋ยวตักเอาเลย
ดักแด้กับไม่ไหม้
มันเป็นหลายๆตัว
อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ลงเลยละบาด
อืมลวงบะเลย
ใครไล่นี้เลย
หนีเลยไข่หนีเลยบาดนี้หนีเด้อ <laughs> มื้ออื่นให้เศร้าเด้อบาดนี้ไข่นี่
ในบ้านก็ไข่คัก
คนเป็นหวัดเป็นไอหลายเนาะ
ขายผักหมูสอน โอ้
เดี๋ยวกินตัว
ผู้ใดจะได้พักแม่ปีซื้อข้าวคั่วไปลำเพื่อนมื้ออื่นเตรียมแล้วครับเด้อเดี๋ยวสิไปไล่สดให้เบิ่ง
มีหลายชนิด
เดี๋ยวกันไร
เกลือก็หลาย
เมื่อไรหรอกเดี๋ยว
มีหลายชนิดแล้วจ้ามีผัก ออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกผักปลอดสารพิษ
พันธุ์จากเมืองนอก
อืม
กรอบปะ
กรอบ อาจารย์กินบ้างอันนี้
คือกันแล้วนี่ตัวม่วงกับตัวบ่ม่วง
นะ
นี่พี่น้อง
การมันยังคอยเด้
อืม
การมันยังกรอบดี
ปนกบเนาะ
ไปตันน้ำมาใกล้
นี่เนี่ย
อืมดักแด้ครับ อืม คนน่ะลูก
ผู้พอบ่มีแขวบ่ได้ยำ
เลียๆเลียๆด้วย
บ่ได้ยำผักคือเฮา
เท่
แม่น
โอ้ยมันกรอบอยู่พ่อนุ่มรถมันยังพ่อนี่คือผมนี่ เนี่ย
มึงก็ปนปนงานนะเป็นห่อไม่ดีดี
อืม
ห่อกระปนนะ ว่า
โอ้กันได้ปลาตัวใหญ่มาเฮ็ดอันอันนั้นคือเฮาเก่าเฮาน่ะเนาะ
ก็
เนี่ยใช่ไหม
แม่น
ปลาจุ่ม
ปลาจุ่ม นี่ผักสลัดหลายๆนี่
เดี๋ยวนี้สลัดหลาย มีทุกมีทุกชนิดแบบใบเลื่อยก็มี
อืม
สลัดใบเลื่อยมานะ
อืม
กินไปกินมาเข้มตัวนี้
นั่น ที่เฮ็ดเฮ็ดจังได
เออ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับคลิปนี้ขออนุญาตเราทำนี่เราเด้อบัดนี้เด้ออืม มื้อขึ้นพ่อกัน สวนผักแม่ปีจะไปไลฟ์สดพ่อโต้งวันนี้จะไปถ่ายคลิปพรุ่งนี้ กินปลาขางน้องน้ำกันพี่น้องครับมื้ออื่นครับเอ้าวันนี้ขอบคุณหลายๆครับไปแล้ว
ครับผมครับผม